ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณมากๆวันนี้คุณอ้อเขาหลุดมาแล้วนะเขาบอกว่าวันนี้
ครัวคุณต๋อย
วันนี้
เพราะว่าวันนี้คือวันของครัวคุณต๋อย
ยกครับ
ยกทัพ
นะครับเราจัดงานยาวจนถึง2 พฤษภาคมที่เซ็นทรัลอุดรลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง
บอกเลยว่ารวมร้านค้านะครับร้านเด็ดร้านดีร้านดังอาหารคาวหวานและที่สำคัญครัวคุณต๋อย Selected ก็มาหลายคนถามว่าเฮ้ดูในจอทีวีตอนนี้เห็นแล้วเดี๋ยวตอนเย็นไปเปิดงานแล้ว มาทันได้ยังไงคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวตอนนี้นะเราอยู่อุดรแล้ว
ใช่
เราอยู่อุดรแล้ว
ครับเนื่องจากว่าเรารวยมาก
ฮะ
เราสั่งเจ็ตส่วนตัวมาเลยฟิว้ฟิว
โอ ย
ไม่ใช่ครับอันนี้อาเทปครับ
ไม่ใช่ครับเราต้องขึ้น
อ๋อเราอัดเทปเหรอ
อาเทปครับ
ครับ
อ๋อนี่เราอัดเทป
ใช่ครับแล้วเราขึ้นรถทัวร์ด้วยนะครับขึ้นรถทัวร์ไปอุดร
โอ้ อ๋อคุณทัวร์โอ้โหเศร้าจริงเราเจอกันแน่นอนครับเย็นนี้ที่ลานกิจกรรมนะครับที่เซ็นทรัลอุดรนะฮะแต่ตอนนี้เราเปิดแล้วเดินกันได้อย่างเต็มที่อาหารคาวหวาน60กว่าร้านค้าอร่อยมีความสุขกันเลย
เซ็นทรัลอุดร
ครับ
เจอกันที่นั่นอย่าพลาดจนถึงวันที่2 พฤษภาคมนี้ครับแล้ววันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในห้องส่งของเราอีกนะวันนี้เราจริงๆไม่กินถือว่าผิด
ครับ ใช่
ไม่กินถือว่าผิดของเราเนี่ยไปเจอเขาครับโอ้โหอะไรมันจะเป็ดขนาดนี้มันจะเป็ดอะไรน่ากินขนาดนี้มันน่ากิน เพราะว่าเราจะบอกท่านว่าถ้าท่านไปจังหวัดนนทบุรีแล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่าผิด
ถือว่าผิด
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้เจ๊เนาจังหวัดนนทบุรีหาง่ายครับอยู่ริมถนนก่อนถึงวัดสะพานสูงแค่ประมาณ100 เมตรถามใครก็รู้จักครับหรือจะปักหมุดพิมพ์ตามชื่อร้านก็จะเจอเลยครับเจ๊เนาเนี่ยนะครับเปิดมากว่า 20 ปีแล้วด้วยสูตรเฉพาะตัวลูกค้าที่ติดใจในรสชาติก็บอกกันแบบปากต่อปากเลยจนเป็นร้านประจำของใครหลายๆคนครับเมนูที่ร้านนะครับมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้กะเพราเป็ดสับ เกาเหลา ข้าวหน้าเป็ดแต่ถ้ามาร้านนี้นะครับไม่กินเป็ดพะโล้ถือว่าผิด เคล็ดลับนะครับ ใช้เป็ดเชอรี่ตัวใหญ่ครับต้มแค่1 ชั่วโมงพอต้มเสร็จเนี่ยเขาก็จะปิดไฟแล้วก็พักเป็ดในหม้ออีกประมาณ15 นาทีเนื้อเป็ดเนี่ยนะครับจะนุ่มไม่เหนียวเลยเครื่องพะโล้เนี่ยจัดเต็มนะครับต้องหอมแต่ไม่ฉุน ครบเครื่องครบรสเป็ดพะโล้ขนาดนี้แล้วยังได้แบบ texture เวลาเคี้ยวนะครับนุ่มๆหนึบๆกลิ่นพะโล้หอมๆจิ้มพริกน้ำส้มสูตรเด็ดโอ้เพลินร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้เจ๊นาวจังหวัดนนทบุรีเปิด 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นหยุดทุกวันจันทร์วันนี้เต็มๆในรายการเลยครับ
นี่ และเจ๊เนาไม่ได้ส่งของมาอย่างเดียว
ทำไม
มาด้วยครับนั่งอยู่ในสตูนี่ครับผม
เฮ้ยเจ๊นาวมาเหรอ
เฮ้ยอันนี้เจ๊เนาเจ้าของแล้วก็คนข้างๆนี่คือลูกสะใภ้
ครับผมซึ่งกำลังจะมา
ฮุบกิจการต่อนะครับ
ฮุบกิจการต่อแล้วนะครับเจ๊นาวตอนนี้ก็มีเรื่องกับลูกสะใภ้ตลอดนะครับคอยระวังตัวนะครับว่าเอ๊ะจะยังไงกันแน่แต่ของเขาอร่อยไหม
ฮุบกิจการต่อ นี่ฮะ
อร่อยจริงๆแต่ต้องเข้าใจนะ เวลานำเสนออย่างนี้ท่านผู้ชมต้องบอกว่าเอ๊ะคุณไตรภพก็เสนอเรื่องราวของเป็ดพะโล้นี่ตั้งหลายแห่งหลายที่แต่นี่เราพูดถึงนนท์แล้วเวลาที่คนนนท์กินเป็ดพะโล้เขาหวานนะถูกไม่ถูกเจ๊นาว
นนท์
เป็ดพะโล้ทางนี้ออกหวานถูกไม่ถูกต้องเข้าใจก่อนเดี๋ยวไปกินบอกว่าทำไมหวานอย่างนี้มันออกหวานจริงๆ
หวานค่ะ
อืม
คนนนท์กินอย่างนี้จริงๆ
อืม
ไม่ใช่เขาทำไม่เป็นเดี๋ยวมาเข้าใจผิดว่าเฮ้ยทำไมของท่านมันแล้วแต่เจ้าเพราะฉะนั้นความอร่อยที่ว่านะมันขึ้นอยู่กับพื้นที่ถ้าท่านกินที่นี่เป็นอย่างนี้ใช่
ไม่เหมือนกัน
อืม
ไหมถูกไหมถูกไหม
ไม่เหมือนกันครับ
กินที่นี่เป็นอย่างนี้กินที่แต่เวลาที่เป็ดพะโล้อย่างเงี้ยเวลาออกหวานเวลาปรุงแบบคนอย่างผมนะ หวานเลยเพราะว่าผมใส่พริก แล้วผมก็ใส่น้ำปลาลงไป perfect ไม่ต้องใส่น้ำตาล
จบ ลองดูครับลองดูครับ
มัน perfect ผมลองแล้วถึงกล้าพูดว่าหวาน
อ๋อ
ผมไม่ได้ไม่ลองคนอย่างผมผมไม่กลัวใครนะเจ๊นาว
ค่ะ
อย่าขอร้องขอร้อง
อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้เจ๊เนาจังหวัดนนทบุรีนะครับผู้ชมครับเปิด 8 โมงเช้าถึง
แต่เนื้อเป็ดนี่
5 โมงเย็นหยุดทุกวันจันทร์นี่คือครั้งแรกของเจ๊เนาที่ออกรายการทีวีเพราะปกติไม่มามันยุ่ง
ไม่มา
มันยุ่ง
สมัยก่อนไม่มามันยุ่งหนีนี่ไปนู่นมานี่วิ่งวุบวุบวุบเดี๋ยวนี้ใช้หนี้เขาหมดแล้วเหรอเจ๊ดาว
หมดแล้วค่ะ
ใช้หมดแล้วไม่ใช่หมายนี่มาเล่นด้วยเขารวยของเขาอยู่
เขิน ใช่ครับ
แต่เขาให้เกียรติกับรายการเราก็ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆที่ให้
ใช่ครับ ขอบคุณเจ๊เนาครับ
ครับ
เกียรติกันนะครับแล้วถ้าเกิดไปนนทบุรีอย่าพลาดนะครับแล้วต้องรีบไปนะ อีกพักจะไม่เจอเจ๊เนาแล้วนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ลูกสะใภ้เขาฮุบไปแล้ว
โอ้ยึดไปเลยโธ่
ฮุบไปแล้วอย่าพลาดนะครับวันนี้เจอกันที่อุดรนะฮะ
ใช่ครับ
เซ็นทรัลอุดรลานกิจกรรมชั้นหนึ่งฮะรวม60กว่าร้านค้าแล้วยังมีครัวคุณต๋อย Selected อีกจัดจนไปถึงวันที่2พฤษภาคมมีความสุขแน่นอนเจอโก๊ะตี๋เจอผมเจอคุณเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วเวลาไปหยอกเล่นล้อเล่นได้อย่างผมถ้าจะหยอกเล่นอะไรก็ได้ขออย่างเดียวเท่านั้นเองอย่าตบตีผมแต่โก๊ะตี๋ตบตีได้เลย
ได้หมดเลย อะไรครับ ใช่ใช่พี่โก้เขาจะเป็นคนที่แบบ
ตบตี เขาทน
เขาทนมากแล้วเขาจะชอบนะครับเวลาเขา
เขาชอบไปถ้าเข้ามาแล้วแบบ
จะตลกมากยิ่งขึ้นด้วย
ฮะ
หนูเนี่ยแค่ตบตีแต่อาจจะไม่รู้อะไรพี่ออสนี่นะถ้าเจอหน้ากระโดดถีบนี่เขาชอบมากนะ
ทำไม
ไม่ต้องมาทำนะ
ไม่ต้อง
ยิ่งแบบ
ไม่ต้องมาทำนะ
ยันเขาสองข้างเลยนะสองเท้าคนนี้เขาชอบเลย
ไปพร้อมกันไปพร้อม
รักเลยรักเลยพี่ออสรักเลย
แสดงว่าออฟชอบแบบไปพร้อม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ครับให้เขามาคุยกันได้มาถ่ายรูปกันอะไรกันได้อย่าพลาดนะฮะวันนี้เจอกัน
อย่ามาทำ ใช่ครับ โอ้กระโดดถีบเลย
โอ้โหไปสองเท้าไม่ไหวนะฮะพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ไข่ข้นเนื้อปูสุราษฎร์ครับ
มันคือธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเลยเนี้ย
ใช่ใช่
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทำได้อย่างแน่นอน
เข้มข้นเจ้มจนมากๆคุณผู้ชม
จบอะไรมาครับ
ผมเรียนจบเภสัชครับ
เภสัชครับ
เดี๋ยวนะ
เรียนจบเภสัช ครัวคุณต๋อย